ฝ้ายลืม คือพี่ฝ้ายอะเผลอเล่นอะไปตัวนี้แล้วอะ ตัวนี้ทุกคน มันไม่รู้ว่าเรียกว่าตัวหรือเปล่านะแต่ไฟตัวนี้คือตัววัวนี่คือตัวนำโชคเลยพี่ฝ้ายใช้ ตัววัวคือตัวนำโชคเลยรู้ไหมคน อันนี้เราเข้ามาเกมมาแหละ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ เอาตายแล้วอะ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้นะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป นะ ทน มันโฆษณา ก็ไม่ให้เราข้ามด้วย อ่า สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์งั้นสมมติว่าพี่ฝ่าย อ่านี่สีขาวปกติ เอาเป็นสีขาวแล้วกันทุกคนสีขาวเทาไม่รู้นั่นแหละน่าจะเป็นขาวนะทุกคน อ๋อสีเทาทุกคน เอาสีเทาพี่ฝ้ายก็จะใช้เป็นสีเทา คือใช้สีอื่นไม่ได้เลยมันเป็นตัวกาลากินีพี่ฝ้ายใช้แต่ตัววัวเพราะว่ามันเป็นตัว อ่า ตัวนำโชค คือแบบโอ้ดี ได้แล้วงั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพียงเท่านี้แล้วก็จะอยู่เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดให้หมดทุกปุ่มนะบ๊ายบายวู้เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี ที่สองอาจจะนานหน่อยนะคะเพราะว่าพี่ฝ้ายเนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยจะลงคลิปเพราะว่าพี่ฝ้ายขี้เกียจนะบ๊ายบายวู้